นาฬิกายังเดินและหมุนอยู่ทุกวัน เพียงแต่ความทรงจำของฉันไม่หมุนตาม มันหยุดไว้ตรงภาพเหล่านั้น วันเวลาที่แสนงดงามทุกคืนยังจดจำและยังคงเฝ้าคอยอีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา โอ้ โอ้ หนังสือที่เธอเขียนไว้ อยู่ที่เดิม รูปที่ถ่ายด้วยกันยังวางอยู่ไม่ ไกล ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น แค่ต้องการเธอกลับมาข้างกายให้แลกด้วยสิ่งใด จะทำเพื่อพบเธออีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วย น้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที เพื่อเธอคนนี้คนเดิมฉันพร้อมใช้ทุกชั่วโมงในชีวิตที่เหลือที่มี เพื่อแลกแค่เสี้ยวนาทีที่จะได้เห็นเธอ อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินได้ไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา กลับมา
อะไร โอ้ยเยี่ยมมากๆเลยนะคะอ่ะมาอยู่ด้วยกันต่อเราจะยืนกันอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ อ่ะได้ตามสบายตามสบายค่ะ
ผม
เดี๋ยวเราจะนั่งเหรอ
ได้ครับไปครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทางบ้านกันต่อ เราเปิดโอกาสให้กับสายที่บ้านนะคะรู้สึกว่าได้สองสายเลยนะคะอ่ะมารับสายแรกกันเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อแอนค่ะ
คุณแอนอยากคุยกับใครเชิญถามได้เลย
ค่ะสวัสดีค่ะน้องแคนและน้องๆเดอะสตาร์8ทุกคนค่ะ
แคน
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะถามน้องแคนนะคะว่า
ครับผม
ถ้าเกิดเลือกเป็นยอดมนุษย์ตัวหนึ่งอ่ะ น้องแคนอยากเป็นยอดมนุษย์อะไรและเพราะอะไร
ยอดมนุษย์เหรอครับอ๋อผมอยากเป็นซูเปอร์แมนครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าซูเปอร์แมนมันกล้ามใหญ่ครับตัวใหญ่แล้วก็เหาะได้ครับผมอยากเหาะได้อยากอยู่บนฟ้าอะไรเงี้ยดูสวยๆอะไรเงี้ย
ซูเปอร์แมนค่ะ
ใช่แล้วก็แบบว่าเป็นอมตะด้วยไม่ตาย ซูเปอร์แมนครับ
ดำด้วย
โอเคไหมคะ โอเคไหมคะอยากรู้อะไรอีก
ให้เป็นซูเปอร์แคนนี่เลยค่ะ
ซูเปอร์แทน
ซูเปอร์แคนเป็นยังไง
ซูเปอร์แทน
ซูเปอร์แทน
ก็สูงโปร่งขาวตี๋
ตรงทั้งนั้นเลยครับ ขอบคุณมากครับ
มีอะไรอยากจะให้กำลังใจพวกเขาทั้ง8คนไหมคะ
ค่ะก็ให้กำลังใจน้องๆทุกคนแล้วกันนะคะจะติดตามผลงานน้องๆตลอดไปค่ะ
โอ
ขอบคุณมากครับ
สายที่สองของเรากันบ้างสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
เอกครับ
น้องเอกอ่ะเชิญอยากคุยกับใครคะ
ครับอยากคุยกับพี่แกครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ขอสวัสดีพี่ๆเดอะสตาร์8ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
อืม
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับอยากถามพี่แกงส้มว่าหัวใจจะวายที่เพลงส้มแต่งครับ
ครับ
ตอนนี้ยอดวิวจะ2 ล้านแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ โอ้ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่สนใจในเขาเรียกว่างานที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆที่ให้ความสนใจ แต่ก็อย่าลืมนะครับเพลงรักเธอ24ชั่วโมงก็เอาให้ถึงล้านวิวด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
เย้ เป็นไงบ้างวันนี้ได้เจอพี่ๆเขามาในรายการเรา อยากจะบอกอะไรพวกเขาทุกคนไหมคะ
ครับก็รู้สึกดีครับ
ดี โอเค
เป็นของขวัญวันเกิดด้วยที่ได้คุยกับพี่ๆครับ
โอ้ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
Happy birthday จ้า
Happy birthday จ้า
โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับ
สองสายผ่านไปแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เรามาถามคำถามคือเป็นคำถามจากทางแฟนเพจของเรานะคะ เราเลือกมาคนนี้ก็บอกว่าจากเดิมเนี่ย ได้ฉายาว่าผู้ชายแข็งแรง เอ้ยถามว่าไหนอะถามอันนี้ผิดพันผิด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 เอาใหม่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 ถามว่าฮั่นรู้สึกยังไงที่บอยปกรณ์บอกว่าฮั่นหน้าเหมือนบอยตอนโกนหนวด
ก็จริงๆต้องบอกว่ามีโอกาสได้ไปร่วมงานกันมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
เหมือนตอนโกนหนวด
ก็เจอกันอะไรเงี้ยครับ
เหมือนจริง
จริงครับจริงโดยเฉพาะตรงคิ้ว
มาตอนแรก
โอ้เขาหลอกกว่าครับพี่บอยแต่ผมแข็งแรงครับ ก็มีโอกาสได้เจอกันแล้ว ก็ตามที่คุยกันครับ ถ้าอยากเห็นผมมีหนวดเนี่ยให้ไปหาพี่บอยครับ
แต่
แต่ถ้าอยากเห็นพี่บอยโกนหนวดเนี่ยก็มาหาผม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้เป็นคำถามจากคุณสิริรัตน์นะคะอีกอันหนึ่งเนี่ยมาจากทาง SMS เขาบอกว่าอยากให้เฟรมให้คำนิยามความหมายของ Rock Kitty
อ๋อที่เป็น Rock Kitty ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเสียงเต็มเป็นแหบๆเงี้ยค่ะเป็นโหดๆหน่อยแต่ว่าหน้าอาจจะไม่โหดไปตามเสียงไงคะ
อ๋อ Rock Kitty
ก็เลยเป็นแบบร็อกร็อกติ๋มๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคอ่ะอันนี้ก็เป็นทาง SMS นะคะจากน้องหยีนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ทายถูกว่าเมื่อกี้นี้ใครจะชนะก็คือโดมชนะนะคะ คนที่ทายถูกเนี่ยเป็นแฟนคลับ VIP ของเราอยู่ในสตูนะคะ น้องเบียร์ เดี๋ยวเชิญทั้งสองคนเมื่อกี้ด้วย น้องสิริรัตน์นะคะไม่รู้น้องหรือพี่นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งน้องหยีหรือเปล่าคะเชิญเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เป็นไงบ้างดีใจไหมคะตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลาในช่วงนี้ไปเพราะบรรยากาศการถ่ายรูปต้องบอกว่านี่เป็นการ meet and greet แบบย่อยๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้ตัวแทนและการฝากผลงานของตัวเองนิดหนึ่งติดต่อได้ที่ไหนอัปเดตยังไง
ได้ครับก็
เชิญค่ะ
พวกเราเดอะซา8นะครับ ก็มีอัลบั้มรวมกันเดอะซา8แต่ละคนก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองเป็นเพลงแรกในชีวิตนะครับแล้วพวกเราก็ตั้งใจแล้วก็ภูมิใจกับมันมากๆยังไงก็อยากจะฝากอัลบั้มนี้ให้กับทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมว่ารหัสดาวน์โหลดนะครับ ดอกจัน 1 2 3 5 0 0 9 แล้วกดโทรออกนะครับ หรือว่าซีดีเนี่ยก็วางแผงเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนของแท้กันได้นะครับ
แล้วก็ Exact Channel นะคะทางติดตามพวกเรานะคะได้ทาง YouTube Exact Channel ค่ะ เห็นก่อนใครแน่นอนค่ะมีของพวกเราค่ะ
ส่วนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ที่มาพูดกับเรานะคะส่วนนี้ก็เชิญถ่ายรูปพูดคุยอยากถามอะไรเชิญได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เชิญค่ะตามสบาย เดี๋ยวตอนนี้นะคะไปดูมิวสิกวิดีโอจากแกงส้มกันดีกว่ารักเธอ 24 ชั่วโมงเดี๋ยวช่วงหน้ามาอ่าน SMS กันแล้วก็แจกของรางวัลกันด้วยเอากล้องมาไหมถ่ายไหม